เพื่อน เด้อ มีความสุข <laughs> มีคือวันอังคาร มื้อวันเฮ็ดงานมื้อแรก มื้อนี้แม่หน่อยก็มาหนังสือขึ้นชั้น มาเคลียร์ชั้นตัวเอง นี่แหละค่ะ เป็นบรรณารักษ์ มันต้องมาเคลียร์ชั้นหนังสือเจ้าของ ว่างานเจ้าของเป็นจั่งใดแหน่ เฮ็ดจั่งใดแหน่ ปิดสามมื้อเพื่อนๆ เป็นบรรณารักษ์ต้องขึ้นชั้นทุกมื้อ เพราะว่าหนังสือเยอะ เป็นหยังจั่งว่าหนังสือเยอะ ผู้ใช้บริการมาใช้ห้องสมุดทุกวัน มาค้นคว้าไหมคะ มาหยิบหนังสือออกจากชั้น มาหยิบหนังสือออกจากชั้นแล้วปุ๊บก็ไปอ่านหนังสือ บัดนี้เฮาก็มาดูแลชั้นเฮาว่า ตื่นเช้ามา มาฮอดที่ทำงานแล้ว ไปเบิ่งชั้นหนังสือกันนะ เป็นระเบียบเรียบร้อยบ่ แม่หน่อยก็เลยต้องออกมาเบิ่งชั้นทุกมื้อ ถ้าหนังสือเป็นระเบียบเรียบร้อย มันก็น่าค้นหาในการสืบค้น การค้นหาก็ง่าย ถ้าหนังสือเป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้แหละค่ะ คือหน้าที่บรรณารักษ์ บรรณารักษ์แก่ๆ <laughs> คิดถึงเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ การทำงานเนาะค่ะเนาะ ทุกคนงานของแต่ละคนมันจะแตกต่างกันนะ กะแม่หน่อยก็ขอให้มีความสุขในการเฮ็ดงาน ทำงานให้สนุกแล้วจะมีความสุขในการทำงาน ถามว่ามันเหนื่อยไหม บรรณารักษ์เหนื่อยค่ะ เหนื่อย เหนื่อยหนึ่ง ให้บริการยามคืน สอง เรามาจัดชั้นหนังสือ มันเมื่อยค่ะ เมื่อยขาเกี่ยวกัน แต่ถ้าทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเฮาเฮ็ดให้มีความสุข ถ้าเราทำให้มีความสุข มันก็สนุกในการทำงาน นี่แหละค่ะ ชั้นหนังสือแม่หน่อย แม่หน่อยขึ้นมาดูแลชั้น มาเบิ่งชั้นหนังสือว่า มันสวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อยบ่ มันเข้าสู่ระบบบ่ นี่แหละค่ะ นี่คือชีวิตหนึ่งของบรรณารักษ์ เดี๋ยวแม่หน่อยจะพาดูตามชั้นหนังสือค่ะ อันนี้คือเป็นระเบียบเรียบร้อย แม่หน่อยจัดแล้ว แม่หน่อยก็เลยมาถ่ายให้ดูค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เป็นระเบียบเรียบร้อย ชั้นหนังสือสวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้ค่ะ ชั้นหนังสือหลายๆ เลยค่ะ ของแม่หน่อย ก็เฮ็ดไปค่ะ เฮ็ดแบบความเพลิดเพลิน ให้ความสุข ถ้านักศึกษามากะ คือแนะนำการให้บริการ แนะนำการสืบค้น แนะนำว่าหนังสือตรงนั้นตรงนี้อยู่ที่ไหนค่ะ เขาต้องให้คำแนะนำ เพราะว่าเด็กน้อยเขาไม่ได้ นักศึกษาไม่ได้เรียนศาสตร์มากับเรา เขาไม่รู้ว่าหนังสือแต่ละเล่มแต่ละเล่มอยู่ชั้นไหน หมวดไหน บรรณารักษ์ บรรณารักษ์ บรรณารักษ์คือรู้ บ่แม่นว่าต้องรู้ บรรณารักษ์รู้ว่าหนังสืออยู่ไหน หนังสืออยู่ตรงไหน หนังสือ เพื่อนๆ เชื่อบ่ แม่หน่อยเฮ็ดงานมาอยู่นี่ 15 ปี ถ้าถามว่าแทบจะรู้ แทบจะรู้ว่าหนังสือเล่มนี้มีไหม ประมาณนี้ หนังสือเล่มนี้มีในห้องสมุดไหม เพราะว่าหนึ่ง ทำไมถึงรู้ เพราะว่าเราจัดชั้นทุกวัน ข้อดีของการจัดชั้นก็คือหนึ่ง เขาจะได้รู้ว่าหนังสือเล่มนี้ ชื่อเรื่องนี้ หมวดนี้ หมวดนี้อยู่ตรงไหน จังซี้ไหมคะ เราเห็นทุกวัน ทำซ้ำๆ บ่อยๆ แล้วก็เกิดความชำนาญ เขาเห็นทุกมื้อ เขาเห็นทุกมื้อว่าหนังสือเล่มนี้อยู่จังซี้ปุ๊บ ก็เลยจำได้ค่ะ นักศึกษาจะมาถามว่า แม่ สมมติว่าหนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยามีไหม มี จิตวิทยาเกี่ยวกับวัยรุ่นมีไหมมี เราก็จะบอกนักศึกษาบอกว่าอยู่ชั้น 2 นะคะ หมวด 150 ประมาณนี้ค่ะ นี่คือส่วนนี้ เพราะว่าเราจัดชั้นทุกวัน คือเราเห็นหนังสือแทบทุกเล่ม เพราะเบิ่งทุกชั้นเลยค่ะ ดูแต่ละเล่มมา ปุ๊บปุ๊บเรามาตรวจชั้น เพราะว่าหนึ่งเป็นศาสตร์ของเรา เราต้องเก่ง เขาบอกว่าเป็นบรรณารักษ์มืออาชีพ มันเป็นวิชาชีพค่ะ วิชาชีพบรรณารักษ์ของเรา เราต้องถนัด เขาเป็น professional เราต้องรู้ <laughs> จะบอกว่าไม่รู้ เราต้องรู้ สมมติว่าถ้าคือถ้าเราไม่ได้ใจก็จะว่า เดี๋ยวนะลูก เดี๋ยวแม่สืบค้นแป๊บนึงประมาณนี้นะเราก็จะให้คำถาม เดี๋ยวเราสักครู่นะคะท่านเนี่ยแม่หนังสือเกี่ยวกับการศึกษามีไหมเราก็จะบอกเดี๋ยวเราสักครู่นะลูกเด้อเดี๋ยวแม่ดูให้ก่อนปุ๊บเดี๋ยวพอ5 นาทีเดี๋ยวการแม่ก็จะอ๋อมีอยู่ค่ะบทการศึกษาอยู่ชั้น 2นะคะลูกๆแม่ก็สิบอกประมาณนี้ <laughs> จ้ะ สวัสดีค่ะ มาดูน้องๆ น้องๆบรรณารักษ์นี่บรรณารักษ์หรือบรรณรกกันแน่ หืม ฮะ
รักก่อนค่อยลบ
รักก่อนค่อยลบใช่ไหม <laughs> น้องบรรณารักษ์เนี่ยน้องบรรณารักษ์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณนะน้องชายล่ะน้องชายล่ะมูมีหยังก็บอกก็สอนเดาเด้อจ้า <laughs> แต่เอี่ยก็เอาตัวมารอดอยู่ <laughs> อันนี้แห้งค่ะด้วยค่ะ อันนี้บรรณารักษ์หรือบรรณรกนี่ดูก่อน อุ้ยบรรณารักษ์คนสวยตัวนี้แม่โอ้ย
อย่ามาถ่ายตอนหัวกำลังฟู
ไม่ถ่ายข้างหลังไง
ข้างหลังกับ
ข้างหลังก็งามงามเด้อเพื่อนๆบรรณารักษ์นี่คนสวยข้างหลังสวยเนาะเนาะโจเนาะ <laughs> อีโจก็ว่างามเด้อสวยค่ะอุ้ยหุ่นดีผอมจังเลยวันนี้เหรอ
ทำไมต้องถอดปลั๊กไม่เข้าใจ
เขากลัวไฟช็อตไงเขารอบคอบ
รู้จัก